สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ขาเจ๊ออนก็ จะโทรสัมภาษณ์นะครับปู่โขงเจียมที่ผ่านมาปู่โขงเจียมเห็นไหมคะ ให้ศูนย์สามตรงๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เจ๊ออนก็เลยจะโทรถามหลวงปู่นะคะว่าตอนนี้พระหลวงปู่หรือพระอาจารย์ตอนนี้ท่านได้มาที่อุดรนะคะ เจ๊ออนก็ยังไม่ท่านก็ยังไม่ว่างพอแล้ววันนี้ว่างแล้วท่านก็เลยโทรมาว่าวันนี้พระอาจารย์ถึงอุดรแล้วก็เลยเจ๊ออนก็เลยจะว่าจะโทรหาท่านนะคะว่าท่านมีแนวทางอะไรหรือ ต่อเลยหรือไม่หรือยังไงนะคะเดี๋ยวไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจ๊ออนเลยนะครับว่าปู่โขงเจียม ตรงๆเลยค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจ๊ออนนะคะคนไหนที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเจ๊ออนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเจ๊ออนก็เพิ่งเดินเข้ามาสาย YouTube นะคะยูทูบเบอร์นะคะเอ่อคนติดตามเจ๊ออนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะเจ๊ออนก็จะพยายามสรรหาสิ่งบุคลากรที่ค่อนข้างมีคุณภาพมาให้ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวไปรับฟังรับชมมาพร้อมกับเจ๊ออนเลยนะคะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ติดต่อพระอาจารย์ยากมาก
อ้าวพระอาจารย์ก็ นั่งรถตลอดไงเพิ่งมาถึงวัด วัดยังไง
อ๋อค่ะ
ดอนแก้วตำบลยังอำเภอเนี่ย ตอนตอนนี้หลวงตาอยู่ อำเภอโนนสะอาดไง
อ๋อค่ะพระอาจารย์และเป็นไงบ้างคะพระอาจารย์
โน่นมาจาก บ้านโนนสำราญ
อืมเออเจ้าค่ะพระอาจารย์ขา และเป็นไงบ้างคะงวดนี้มีแนวทาง
แค่เลขธูปอย่างเดียวไง
อ๋อเหรอคะเลขทูปเลขทูปจากไหนคะพระอาจารย์
จากถ้ำโน่นถ้ำที่ หลวงตาอยู่นี่เพิ่งออกมาสองวันเนี่ย
ค่ะเป็นยังไงคะพระอาจารย์ขา
หลังวันพระนะ
ค่ะ
ออกมา เอาฟังนะเดี๋ยวจะ
ค่ะ ค่ะ
จะบอก
ค่ะ
คือเมื่อวันพระวันพระใหญ่ หลวงตาจุดธูป
ค่ะ
จุดธูปได้ หกห้าเก้า
ค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าก็ออกมา ออกมารอรถไงรถประจำทาง
ค่ะ
มาแหงนขึ้นบนฟ้าเนี่ยเจอพญานาคไง
โอ้ค่ะปู่
ใช่พญานาคขึ้นให้เห็นเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมพญานาคมันเป็นตัวอะไร
ไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
เอาเตรียมจดนะ
ค่ะพระอาจารย์
สิบ
อะไรนะคะ
สิบ
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งได้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เก้าศูนย์
ค่ะ
มีแค่นั้น
อืมเหรอคะ เลขปู่พญานาคขึ้นบนท้องฟ้าให้เห็นเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่
อ๋อค่ะแต่เลขแต่เลขแต่เลขธูปที่พระอาจารย์จุดที่เอ่อในถ้ำนี่มีหกห้าเก้านะคะพระอาจารย์
ใช่ มันตรงกับเลขป้ายไงป้ายป้ายเข้าถ้ำหลวง ตานั้นมันจะเป็นห้าหกเก้านะที่งวดก่อนที่ให้เขาไปนะมันออกอะไรนะออกห้าหกนะหกห้านะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ แล้วงวดนี้ก็มีเลขธูปแล้วก็เลขพญานาคแค่นั้น
ค่ะพระอาจารย์ แล้วที่เลขที่พระอาจารย์รักมีตัวไหนคะ
ตามที่จริง ถ้า จะเล่นนะ
ค่ะ
ชอบส่วนตัวนะ
เจ้าค่ะ
จะมีตัวเดิม
อืมค่ะ เท่าไหร่
ก็ ก็เลขธูปนั่นแหละ
ค่ะหลายๆสำนักก็ <laughs> หนูเขาก็ว่าตัวเก่ามาอีกแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขา
ก็ไม่รู้ หลวงตาไม่รู้หรอก
ค่ะ
แต่
โอ้ย ดีใจมากนะดีใจมากๆนะคะพระอาจารย์เพราะว่า
ส่วนชอบเออ ส่วนชอบตัวก็มีแค่นั้นแหละ
ค่ะดีใจมากๆนะคะพระอาจารย์เพราะงวดที่ผ่านมาพระอาจารย์ให้ศูนย์สามตรงๆเลยค่ะ ค่ะโอ้
มีใครได้ไหมมีใครได้บ้างไหม
ก็ยังไม่มีได้ลงไปเลยนะคะยังไม่มีลงไป YouTube ไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็เงียบค่ะ เอฟ ซี เจ้าออนก็ อย่างว่านะพระอาจารย์เนาะ
อ๋อบอกเขาหน่อยนะหลวงตาตอนนี้ขาดกาแฟนะ
เจ้าขาเจ้าขาถ้า เอฟ ซีขา F
ขาดกาแฟแล้ว
เอฟ ซี ก็ถ้าคนไหนตามเป็น เอฟ ซี พระอาจารย์ พระอาจารย์หิวกาแฟแล้วนะเจ้าขา ยังไงยังไงก็ ใครตามพระอาจารย์นะคะก็กาแฟ <laughs> ตอนนี้พระอาจารย์ เอฟ ซี คนไหนที่เอ่อรู้จัก พระอาจารย์มาอยู่ที่อุดรที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่โนนสะอาด
เอฟ ซี ขาอยู่ที่โนนสะอาดนะคะถ้า เอฟ ซี จะไปหาพระอาจารย์ส่วนตัว เอฟ ซี ก็ติดต่อมาทางเจ้าออนแล้วเจ้าออนจะเอาเบอร์ให้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะพระอาจารย์
ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระอาจารย์อยู่อยู่หลายวันไหมคะ
ก็ยังไม่แน่ ตอนนี้บอกไม่ถูกนะไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วัน
อืมค่ะค่ะโอ้ต้องขอขอบเจ๊ออนก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะคะติดต่อกันยากมากค่ะพระอาจารย์
เพราะเมื่อวานนี้ก็ไปเที่ยวไงไปโน่นไป เขาคีรีวงกตนะ
โอ้ค่ะโอ้ ค่ะพระอาจารย์
แล้วก็กลับมาก็มา วันนี้ก็มาเข้ามาที่โนนสะอาด
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
ไม่รู้ว่าจะกลับวันไหน
ค่ะพระอาจารย์ขาขอบคุณมากค่ะ
เอาไม่เป็นไรเอาแค่นี้นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เจ้าค่ะ
เอฟ ซี ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจ๊ออนเลยนะคะว่าปู่ให้นะคะหกห้าเก้านะคะหกห้าเก้านะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์มีเลขเท่านี้ นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่ของเจียมให้มาเลย ศูนย์สามตรงๆนะคะคนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เจ้าออนเนาะเจ้าออนจะได้ไม่จะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเจ้าออนนะคะยังไงเจ้าออนก็ฝากช่องด้วยเนาะเจ้าออนพารวยนะคะเจ้าออนจะเดินสายนี้เลยไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนนะคะเจ้าออนก็จะพยายามหาบุคลากรที่ค่อนข้างที่จะแม่นๆมาให้ เอฟ ซี นะคะช่องเจ้าออนก็เป็นเพียงแค่ช่องแนวทางแค่นั้นนะคะยังไง เอฟ ซี ก็จะ เอฟ ซี เจ้าออนก็หวังว่าจะปังๆนะคะงวดนี้ทุกคนแล้วก็ โดนทุกคนค่ะยังไงเจ้าออนก็อวยพร นะคะขอให้ เอฟ ซี เจ้าออนโชคดีค่ะ